เปิดวิทยุได้ยินครูไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค ชัดเจนเนาะ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวครูขออนุญาตเช็คเครื่องนิดนึงนะคะ
ค่ะ
Flap on landing on ครับ เร่งรอบ 1,700 RPM Best Ocean Ground Bluebird 01 สวัสดีครับ
Bluebird 01 Best Ocean Ground สวัสดีครับ
Bluebird 01 Charlie 152 ครับ VFR 52 Whiskey Point ครับ Squawk 4111 Request Taxi
Bluebird 01 Taxi line runway 16 via Taxiway Bravo ครับ
Taxi and line up runway 16 via Bravo ครับ Bluebird 01 โอเคไปเขาอนุญาตแล้วครับ โอเค อย่าแย่งครูสิ <laughs> นะ Left left clear right right clear นะครับ line up เข้าไปได้เราอยู่บนรันเวย์แล้ว นะคะ ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้น
ไม่เห็นหน้าตื่นเต้นเลยสบายสบาย
เย้
เอ กับตัวบนรันเวย์ฟ้าบ โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ปิดกระจกอ่ะเดี๋ยวปิดให้มา เอ๊บโทษที
Bluebird 01 runway 16 clear for take off ครับ
Runway 16 clear for take off ครับ Bluebird 01 โอเคพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
มือจับโน้น มือข้างหนึ่งจับนี่ เอมองตรงไปท้ายทางวิ่งนะฮะโอเคไป55 60 rotate
Best Ocean ครับ Hotel Foxtrot Alpha holding short on Bravo request taxi to Charlie.
โอเค
Foxtrot Foxtrot Alpha ครับ taxi to Charlie approve ครับ
มีลมนิดหน่อย
Taxi to Charlie ครับ Hotel Foxtrot Alpha.
เอ airborne ขึ้นมาแล้ว
Bye bye.
คราวนี้เหมือนที่ครูหมีบอกมองปิ่มขอบฟ้าไว้นะครับมองไม่ต้องเห็นขอบฟ้าไว้ นะ
ค่ะ
โอเค Bluebird 01 now airborne ครับ climb passing 300 feet ครับ left turn direct to Whiskey Point
Bluebird 01 report when mission complete ครับ
Report again when mission complete ครับ Bluebird 01 โอเค เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเลี้ยวซ้ายให้ครูหน่อยสินี่ครูปล่อยมือแล้วนะ เห็นนู้นไหมหลังคาสีส้มๆที่อยู่กลางทะเลนะเห็นไหมคะ
ค่ะ
นั่นน่ะศาลากลางน้ำนะฮะ
อ๋อ
ขวาไปหน่อย ขวาไปหน่อย ขวา <laughs> ขวา <laughs> ไม่เป็นไร
ทำไมมันเหมือนมันกระดกหน้าไงไม่รู้อะ
อะไรนะคะ
มันเหมือนมันกระดกยังไงไม่รู้
กระโดกหน้า นี่ไง <laughs> อยู่ที่มือเราเนี่ย <laughs> ทุกอย่างอยู่ที่มือเราหมดเลยนะคะ อ่ะโอเคหายกระดกยัง
หายแล้วค่ะ
นั่นแหละโอเครักษาไว้นะคะแบบที่ครูหมีบอกเราเห็นไหม
ค่ะ
นั่นแหละ ตรงไปตรงโน้นนะครับศาลากลางน้ำอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องตรงไปโอเคไหมคะ
ค่ะ
พอเราปล่อยไหนลองปล่อยมือสิ เห็นไหมเครื่องบินเขาบินของเขาได้อยู่นะครับ
อ๋อ
โอเควิธีการนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันแล้วก็กลับมาแล้วก็ตรงไปที่ศาลากลางน้ำนะคะ
เราจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็
โอเคเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหน่อยสิ เลี้ยวซ้ายหน่อยสิ ถ้าเกิดหนูไม่เลี้ยวเครื่องมันก็ไม่เลี้ยวนะคะ โอเค ขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย โอเคตรงนี้สภาพอากาศมันค่อนข้างที่จะมีหลุมอากาศเยอะ
โอเค
นะฮะ ขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย นั่นไงท้องฟ้านั่นน่ะเห็นไหมเห็นตัวเมืองไหมกรุงเทพ
อ๋อ เห็นค่ะอ๋อ
นั่นแหละ
อันนี้คือหนูเลี้ยวอยู่เหรอคะ
ใช่หนูเลี้ยวอยู่ค่ะครูไม่ได้จับเลย
อ๋อที่จริงมันแตะนิดเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะจริงมันแต่นิดเดียว ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายอีก นั่นแหละ นี่แหละสวยงามมาก
มันจะไม่หมุนใช่ไหมคะ
ไม่หมุนค่ะ ถ้าเกิดหมุนหนูทำยังไง หนูก็ต้องคืนตรง
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ
เนี่ย
Best Ocean Hotel Foxtrot Alpha taxi on runway 16 backtrack on at the end of runway.
เลี้ยวซ้ายไป
คือทะเลที่ไหนเหรอคะ
ครับ Hotel Foxtrot Alpha.
อันนี้เหรอคะสมุทรหนูมาจังหวัดอะไร
ค่ะ หนู
รู้เปล่า
อะไรนะสมุทรสงคราม
เดี๋ยว <laughs> ตีเลยสมุทรอะไร
เออสาครเหรอคะอ๋อ
สมุทรสาครนี่ก็ทะเลสมุทรสาครค่ะ
อ๋อ
โอเคไหม
ค่ะ
โอเคมาแล้วคืนตรงให้คุณหน่อย นั่นแหละเห็นไหมหัวเครื่องมันเชิดกด ดันไว้ข้างหน้านิดนึงนั่นแหละเห็นไหมเยอะไปพอเราเยอะไปเห็นไหม
อ๋อ
คืนตรงสิคืนตรงท้องฟ้าเป็นเส้นตรง นั่นแหละ โอเคเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเป็นไงยากไหม
ไม่
ยากโอเคพาครูกลับบ้านหน่อยสิ
เราต้องเลี้ยวขวา
เดี๋ยว ก่อนขออนุญาตเขาก่อน Best Ocean Ground Bluebird 01 Mission Complete ครับ RTB
Bluebird 01 report left downwind runway 16.
Report again left downwind 16 ครับ Bluebird 01 โอเคเลี้ยวขวาพาครูกลับหน่อย รู้ไหม รู้ไหม
ค่ะ
รู้ไหม
คืออะไรนะคะ
หาสนามบินให้ครูหน่อยสิ
สนามบินอยู่ไหนอ๋ออยู่ฝั่งนั้น
<laughs> สนามบินอยู่ฝั่งไหน
เฮ้ยเรา ฝั่งนี้ฝั่งขวา
ฝั่งขวาเลี้ยวขวาไป
ขวา ทำไมหนูรู้สึกว่ามันโคลงเคลงมากเลยอ่ะ
โครงเคงไหนลองปล่อยมือสิ นิ่ง
อ๋อ
โคลงเคงเพราะมือเรานี่แหละ
หรือว่ามือหนูสั่น <laughs> มือหนูสั่นมากเลยอะครู
มือ โคลงเคงเพราะมือเรานี่แหละ ไหนลองปล่อยมือขออนุญาตนะคะ แล้วจับข้างเดียว
Best Ocean Hotel Foxtrot Alpha rolling on 34
เห็นไหม
เอาวัน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
backtrack runway 1.
หรือ ว่าหนูคิดไปเอง
ดูว่าคิดไปเอง
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเรามาลองทำ Zero G อะไรพวกนี้ดูนะครับจะได้รู้มันคือการเข้าสภาพอากาศโอเคปล่อยมือได้กอดอกไว้นะครับ
ค่ะคืออะไร
เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะโอเคไหมตัวเราจะหนักๆนิดนึง หรือว่า
โอ้โห
โอเค ยังไง โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้าย ปึ๊บ นะ ตัวเราจะหนักๆนิดนึงโอเคไหม ต่อมานะครับเราจะเข้าสภาพไร้น้ำหนักกัน มันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเคไหม
โอเค
โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่าเรียบร้อย นะเป็นไงบ้าง
มัน หนูรู้สึกแบบยังไงมันเหมือนมันเร็วมากเลย
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอโอเคงั้นลดระดับลงไป โอเคหลังคาสีเขียวอันนี้เดี๋ยวเราต้องบินไปเหนือเขาพาครูไปหน่อยสิ
เราจะไม่ตกบนบ้านคนใช่ไหมคะ
โอ้ค่ะ เดี๋ยวเธอครูบินมาตั้งหลายรอบแล้ว
<laughs>
แค่วันนี้แค่รอบสองเอง
โอ้
ใช่ไหม
ครูพูดให้หนูสบายใจมากเลย
<laughs> นั่นแหละไหนลองดูซิรันเวย์อยู่ซ้ายมือไหม
ถูกค่ะ
โอเคเสร็จปุ๊บเราก็ต้องบอกเขา West Ocean Ground Bluebird 01 left downwind full stop
Bluebird 01 report again left base ครับ
Report again left base runway 16ครับ Bluebird 01
Bluebird 01 runway 16 clear to land.
Runway 16 clear to land ครับ Bluebird 01 ไง โอเค ไม่เป็นไรกระแทงนิดนึงนะครับมีนก
Bluebird 01 taxi backtrack on runway ครับ vacate Charlie report when parking complete.
Taxi backtrack on runway ครับ Vacate Charlie ครับ Report when parking complete ครับ Bluebird 01โอเค หนูจับตัวนี้กดเข้าไปนะคะบีบแล้วก็ดึงออกมาแล้วค่อยปล่อย ดึงออกมา โอเคแล้วก็ปล่อย โอเคเป็นการดับเครื่องบินนะครับนอกนั้นเราก็ดับวิทยุ ปิดวิทยุ